ถามต่อไปเป็นเรื่องได้หรือเสีย ถามมาว่าบอกว่ามีแฟนมาแล้วครั้งหนึ่งไปเที่ยวบ้านแฟน แล้วไปเผลอกายมีอะไรลึกซึ้ง ซึ่งมีการสอดใส่เข้าไปด้วย
เผลอเผลอ
เผอิญ <laughs> เผอิญในระหว่างที่ปฏิบัติการเกิดมีเลือดออกก็เลยหยุดไปนะคะ
อืม
แบบนี้จะเรียกว่าได้กันหรือยัง แล้วหนูคือผู้ถามเป็นผู้หญิงจะเป็นอะไรไหม เพราะเป็นครั้งแรก ถ้ามีเพศสัมพันธ์กันอีกจะทำอย่างไรไม่ให้มีเลือดออกมา
เออ
คือก็แสดงว่าน้องผู้หญิงคนนี้ไม่เคยมีความสัมพันธ์มาก่อน เพราะฉะนั้นครั้งแรกเนี่ยนะครับเธออาจจะมีเยื่อพรหมจารีอยู่หรืออะไรต่างๆอยู่ หรือว่าเนื้อเยื่อมันยังไม่เคยยืดขยายนะครับพอมีอะไรที่ขนาดใหญ่กว่าผ่านไป มันก็เกิดการฉีกขาด อันนั้นก็ธรรมดาครับงั้นถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยเสียเข้าไปแล้วหรือยัง เพราะว่าเป็นสำนวนชาวบ้านบางทีมีคนถามว่าเออนี่ดิฉันเสียความบริสุทธิ์หรือยัง ถ้าเกิดเขาไม่ได้ล่วงล้ำไปแต่เขาแค่มาโดนโดนภายนอก เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้เนี่ยคำมันมันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเอาตามคำจำกัดความก็คือถ้าเกิดอวัยวะส่วนนั้นของผู้ชายล่วงล้ำเข้าไปในส่วนสงวนผู้หญิงแม้แต่องคุลีเดียวก็ถือว่าเสียความบริสุทธิ์ไปแล้วหรือว่าโดนข่มขืนไปแล้วก็แล้วแต่อันนั้นนะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ครับก็ต้องนับอันนั้น
ไอ้องคุลีเนี่ยมันกี่นิ้ว
นะครับ ผมก็ไม่รู้มันเป็นสำนวน
โอเค
นะคือพูดง่ายคือถ้าเกิดมันผ่านเข้าไปแล้วก็โอเคถ้าฝรั่งเขามีคำถามบอกว่ามันมี
นิดเดียวอ่ะ
absolute virgin ครับคือ virgin แน่นอน absolute แน่นอนแบบนั้นก็คือ
ชัวร์อ่ะ virgin ชัวร์
ไม่เคยมีเลยนะครับแต่พวกที่เขาเรียกว่า virgin เฉยๆเดี๋ยวนี้นะฮะก็คือบางทีมีความสัมพันธ์อะไรกันแต่ว่าไม่ได้มีการล่วงล้ำเข้าไปนะครับก็ยังบอกว่าก็ก็
อ๋อ
virgin นะ virgin ระดับหนึ่ง
อืม